สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel แล้วลี่ก็จะพามาทำเมนูชาผลไม้สองเหยือกไปเลยทีเดียว ชาแอปเปิลและชาใสสตรอเบอรี่ ต้นทุนก็น้อยทำก็ง่าย เริ่มทำกันเลยจ้า ใช้ชา green tea ชาตรามือห่อสีเหลือง ย้ำว่าเหลืองไม่ใช่ทอง ชั่งน้ำหนักชา green tea ตรามือห่อเหลืองให้ได้ ยี่สิบสี่ กรัม ทำไมไม่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม มันเข้มไปนิดนึงและน้ำสควอชแอปเปิลสตรอเบอรี่ถูกและดีก็คงหนีไม่พ้นติ่งฟงจ้า เทปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือถ้าใครใช้ยี่ห้ออื่นอาจจะต้องปรับเพิ่มลดสักเล็กน้อย น้ำร้อนแบบเดือดๆเลย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร สูตรวันนี้ไม่แช่ชานะคะ เทชา green tea ลงไปแล้วก็คนให้ได้ หกสิบ ทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะสมมติว่า หกสิบ แล้วทีนี้ก็กรองกากชาได้เลย ชาไม่ใช้ซ้ำนะคะ เราใช้ครั้งเดียวให้ได้น้ำชา เก้าร้อย แทบไม่ต้องบีบเลยนะสูตรเนี้ย ยกขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป หกสิบ กรัม เพื่อเพิ่มรสหวานแบบประหยัด แต่ถ้าใครไม่ใส่น้ำตาลอาจจะต้องไปเพิ่มน้ำสควอชแทน เทน้ำแอปเปิลสควอชที่เตรียมไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปแช่เย็นหนึ่งคืนก่อนเทใส่น้ำแข็งเสิร์ฟจ้า มาต่อกันกับเหยือกต่อไป ถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องชั่งเนี่ย หนึ่งช้อนของชา green tea ประมาณ แปดถึงสิบ กรัม ก็ตักประมาณ สอง ช้อนครึ่ง แต่แนะนำว่าใช้เครื่องชั่งเถอะชัวร์กว่า เครื่องชั่งราคาหลักร้อยใช้ได้นานด้วย ใส่น้ำร้อนลงไป เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นก็ใส่ชา green tea ค่ะ แล้วก็คน หกสิบ ครั้งเหมือนเดิม ไม่แช่ชา เนื่องจากแต่ละสูตรเนี่ยส่วนผสมไม่เท่ากันนะคะ บางสูตรก็ต้องแช่ บางสูตรก็ไม่แช่ ให้เพื่อนๆ กดเข้ามาดูรายละเอียดสูตรในคลิปดีกว่า อย่าไปยึดหรือจำว่าชาชนิดไหนต้องแช่หรือไม่แช่ เพราะมันต้องขึ้นอยู่ที่ส่วนผสมอื่นๆประกอบด้วยค่ะ ในส่วนของสูตรนี้จะไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยนะ จะเป็นชาสตรอเบอรี่ชาแอปเปิลแบบหวานรสผลไม้ แต่จะไม่มีความเปรี้ยว ดังนั้นถ้าใครติดเปรี้ยวก็สามารถเติมผงมะนาวได้ สูตรนี้จะได้รสชาสดชื่น กลมกล่อมแต่ไม่เข้ม จะได้ความสตรอเบอรี่และแอปเปิลที่ชัดเจนกว่ารสชา หลังจากแช่เย็นหนึ่งคืนก็มาผสมกันอีกครั้ง หนึ่งเหยือกปริมาณรวม หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิลิตร ต้องกินคู่กับน้ำแข็งนะคะ ถ้ากินเพียวๆจะหวานเกินไป เทใส่แก้วไซส์ต่างๆตามชอบได้เลย เก็บรักษาในความเย็นได้ ห้า วัน แต่ส่วนตัวแนะนำ สาม วันพอ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยรสชาจะเริ่มเฝื่อนนิดๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.